D O U for peace, purity, freedom, happiness, wisdom, compassion and perfection. Ooh, ooh, D O U, D O U, D O U.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ dou for you รายการที่จะนำเสนอเนื้อหาสาระในรายวิชาต่างๆ รวมทั้งข่าวประชาสัมพันธ์กิจกรรมของทางมหาวิทยาลัยค่ะ
บนเส้นทางแห่งการศึกษาจะมีที่ใดที่มุ่งให้ความรู้ควบคู่กับการดำรงชีวิต เป็นความรู้ที่จะทำให้คุณปิดอบายไปสวรรค์ได้อย่างผู้รู้ เราคือผู้นำการจัดการศึกษาพระพุทธศาสนาระดับสากล มุ่งให้ผู้เรียนได้ศึกษาและฝึกฝนศาสตร์แห่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ บนพื้นฐานแห่งการนำไปใช้ได้จริง สำหรับทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ทุกเชื้อชาติ และทุกศาสนา dou มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาในระบบการศึกษาทางไกลแห่งแรกของโลก ที่จะสอนให้คุณได้รู้เรื่องความเป็นจริงของชีวิต ด้วยการเรียนการสอนที่ง่ายต่อการทำความเข้าใจ สามารถเรียนได้ที่บ้าน หรือเรียนผ่านทางอินเทอร์เน็ต พร้อมหนังสือเรียนที่รวบรวมความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วน และสื่อวิดีทัศน์ที่สร้างสรรค์ทั้งภาพและเสียงสมบูรณ์แบบ ด้วยห้ากลุ่มวิชาที่จะสร้างบัณฑิตสู่โลกแห่งความเป็นจริงของชีวิต กลุ่มวิชาสมาธิ กลุ่มวิชาที่จะทำให้คุณมีสมาธิควบคู่ไปกับการดำเนินชีวิต มีพัฒนาทางด้านจิตใจและอารมณ์ สามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้หลักการและวิธีแก้ไขในการฝึกสมาธิ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกาย ได้พบความสุขที่แท้จริงของชีวิตที่ทุกคนแสวงหากลุ่มวิชาเป้าหมายชีวิต เพราะชีวิตคือการเวียนว่ายตายเกิด โดยมีกฎแห่งกรรมเป็นตัวกำหนด การศึกษาเรื่องราวการกำเนิดโลก จักรวาล และสรรพสิ่งในพระพุทธศาสนา ที่วิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึง และการไขความลับที่ว่า คนเราเกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหน จึงเป็นเรื่องราวที่ทุกคนต้องศึกษา เพื่อให้คุณสามารถวางแผนและดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ถูกวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ อีกทั้งยังผนวกเรื่องราวของพุทธประวัติ และเรื่องราวของมหาปูชนียาจารย์ เข้าไว้ในกลุ่มวิชานี้อีกด้วย กลุ่มวิชาความรู้ทั่วไปทางพระพุทธศาสนา กลุ่มวิชาที่จะทำให้คุณได้รู้ซึ้งถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ และการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปสู่นานาประเทศ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พร้อมหลักธรรมซึ่งเป็นสูตรสำเร็จที่จะทำให้คุณสามารถพัฒนาตนเอง เศรษฐกิจ และสังคมไปพร้อมๆกัน จากมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ ทิศหก และเศรษฐศาสตร์เชิงพุทธ เพื่อให้คุณเข้าใจโลกและชีวิตได้อย่างถูกต้อง ตรงตามความเป็นจริง เป็นชาวพุทธที่รู้ลึก รู้จริง กลุ่มวิชาพุทธวิธีในการพัฒนานิสัย แนวทางที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณเพื่อการเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์ ด้วยพุทธวิธีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบุญบารมี ตามหลักทาน ศีล ภาวนา และการขัดเกลาตนเอง ตามหลักวัฒนธรรมชาวพุทธ เพื่อพัฒนานิสัยและบุคลิกภาพของคุณให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา และเพื่อเป้าหมายสูงสุด คือการทำกิเลสอาสวะให้หมดไป กลุ่มวิชาการทำหน้าที่กัลยาณมิตร คงไม่มีใครปฏิเสธที่จะมีกัลยาณมิตรเป็นเพื่อน กลุ่มวิชากัลยาณมิตร ศาสตร์แห่งการสร้างสังคมในอุดมคติ เพื่อสร้างเครือข่ายคนดี และสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในโลก เราจึงมุ่งเน้นให้คุณรู้และเข้าใจถึงการทำหน้าที่กัลยาณมิตร ด้วยวิธีผูกมิตร และวิธีรับมือกับทุกๆปัญหากับคนทุกประเภทแล้วคุณจะรู้ว่าสังคมในอุดมคติสร้างได้ไม่ยากด้วยตัวคุณเอง
มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ถือเป็นมหาวิทยาลัยที่สอนพระพุทธศาสนาในระบบทางไกลแห่งแรกของโลก พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย องค์ประธานผู้สถาปนามหาวิทยาลัยท่านได้มอบนโยบายไว้ว่า ให้สอนพระพุทธศาสนาโดยให้เป็นมนุษยศาสตร์ คือเป็นศาสตร์แห่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ดังนั้นจะเห็นว่าวิชาที่สอนที่เรียนทั้งหมดเนี่ยมุ่งเน้นให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงทั้งสิ้น มีข้อดีคือทำให้คนที่ยังทำงานอยู่ ก็สามารถเรียนได้ คือเป็นมหาวิทยาลัยที่สอนถึงในบ้านเนี่ย ทุกคนจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นคนทำงานเนี่ยจะอยู่ที่ไหนของโลกสามารถเรียนได้ทั้งนั้น ทั้งโลกเลยเนี่ยจะอยู่บนเกาะอยู่บนเขาก็เรียนได้ถ้าสนใจศึกษา เพราะเราเรียนระบบทางไกล เมื่อศึกษา dou แล้ว เราจะพบหนทางสู่ความสุขความสำเร็จในชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อ ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยปัญหาที่เราเคยเจอในชีวิตเนี่ยนะเอ๊ะปัญหาการงาน ปัญหาครอบครัว ปัญหาเรื่องมนุษยสัมพันธ์เนี่ยเราจะแก้ยังไงกันดี ไม่น่าเชื่อว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ให้แนวทางเหล่านี้ไว้แล้วอย่างดีเยี่ยมเลยเนี่ย เรียนพุทธศาสตร์บัณฑิต dou เมื่อไหร่เราจะก้าวไปสู่ความเป็น มนุษย์ที่สมบูรณ์เราจะได้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธที่แท้จริงไม่ใช่ชาวพุทธตามทะเบียนบ้านอีกต่อไป ดังนั้นพวกเราทุกคน มาศึกษาพุทธศาสตร์บัณฑิต dou กันเถิด
ณ วันนี้มหาวิทยาลัยของเราพร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาระดับสากลเพื่อสร้างบัณฑิตสู่โลกแห่งความเป็นจริงของชีวิตอย่างผู้รู้ dou มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนานำความรู้สากลสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
ยุคแห่งความสมหวังได้เฉิดฉาย ดังอรุโนไทยเริ่มไขแสง
dou จะทำให้โลกเปลี่ยนแปลง เป็นโลกแก้วด้วยแสงแห่งปัญญา ยุคแห่งความสมหวังได้เฉิดฉาย ดังอรุโนไทยเริ่มไขแสง dou จะทำให้โลกเปลี่ยนแปลง เป็นโลกแก้วด้วยแสงแห่งปัญญา
สีขาวคือดวงใจใสพิสุทธิ์ ดังจันทร์เพ็ญผ่องผุดกลางเวหา
สีทองเรืองรองอารามตา คือธรรมกายที่พึ่งพาสัมสัตว์ทุกจักรวาล
สีแดงคือสายโลหิตของผู้รู้แจ้ง ผู้เป็นแสงแห่งปัญญาความสุขสา
ผู้ตื่นแล้วจากความลับไหลไม่ยาวนาน ผู้ประสานความแตกต่างให้หมดไป
เราคือดวงตะวันสันติสุขของชาวลาจะนำพาชาวโลกสู่ชีวิตที่สดใส จะร่วมกันปลดปล่อยชาวโลกให้เป็นไทยที่พ้องมารบังคับไว้ด้วยปณิธาน เราคือดวงตะวันสันติสุขของชาวโลกจะนำพาชาวโลกสู่ชีวิตที่สดใส จะร่วมกันปลดปล่อยชาวโลกให้เป็นไทยที่พ้องมารบังคับไว้ด้วยปณิธาน D O U for peace, purity, freedom, happiness, wisdom, compassion and perfection. D O U, D O U, D O U for peace, purity, freedom, happiness, wisdom, compassion and perfection. D O U, D O U, D O U, D O U.
ในช่วงนี้ทางมหาวิทยาลัยได้เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ในทุกหลักสูตร ซึ่งหลายท่านที่ต้องการศึกษาพุทธศาสตร์กับ dou ก็คงอยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรว่ามีอะไรบ้าง ในวันนี้รายการของเราก็จะได้นำมาเสนอค่ะ เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
หลักสูตรการศึกษา หนึ่ง หลักสูตรสัมฤทธิบัตร เปิดให้นักศึกษาสามารถเลือกวิชาเรียนได้ตามความสนใจ เมื่อเรียนจบนักศึกษาจะได้รับใบสัมฤทธิบัตรเป็นรายวิชา หลักสูตรปริญญาตรี นักศึกษาจะต้องเรียนวิชาบังคับ ยี่สิบหก วิชา และเลือกเรียนวิชาเลือกอีก สอง วิชาให้ครบ ยี่สิบแปด วิชา วิชาบังคับ ยี่สิบหก วิชาได้แก่ กลุ่มวิชาเป้าหมายชีวิต ห้า วิชา ได้แก่ จักรวาลวิทยา ปรโลกวิทยา กฎแห่งกรรม ศาสตร์แห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และปฏิปทามหาปูชนียาจารย์ กลุ่มวิชาสมาธิ แปด วิชาได้แก่ สมาธิหนึ่งถึงสมาธิแปด กลุ่มวิชาพุทธวิธีในการพัฒนานิสัย สี่ วิชา ได้แก่ วิถีชาวพุทธ วัฒนธรรมชาวพุทธ แม่บทการฝึกอบรมในพระพุทธศาสนา และชีวิตสมณะ กลุ่มวิชาความรู้ทั่วไปทางพระพุทธศาสนา หก วิชา ได้แก่ ความรู้พื้นฐานทางพระพุทธศาสนา สูตรสำเร็จการพัฒนาตนเอง สูตรสำเร็จการพัฒนาสังคมโลก สูตรสำเร็จการพัฒนาองค์กรและเศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา และสรรพศาสตร์ในพระไตรปิฎก กลุ่มวิชาการทำหน้าที่กัลยาณมิตร สาม วิชา ได้แก่ การทำหน้าที่กัลยาณมิตรเบื้องต้น ทักษะการทำหน้าที่กัลยาณมิตร และศาสนศึกษา กลุ่มวิชาเลือก ให้นักศึกษาเลือกสองวิชาจากสามวิชาดังนี้ เครือข่ายองค์กรกัลยาณมิตร ชาดกวิถีนักสร้างบารมี และการรักษาสุขภาพตามพุทธวิธี ขั้นตอนการศึกษา การศึกษาของมหาวิทยาลัยทุกหลักสูตร นักศึกษาทุกท่านจะมีขั้นตอนปฏิบัติโดยภาพรวมดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง สมัครและลงทะเบียนเรียน ขั้นตอนที่สอง ศึกษาด้วยตนเอง ขั้นตอนที่สาม รับและทำข้อสอบ ขั้นตอนที่สี่ ส่งข้อสอบพร้อมแบบฝึกปฏิบัติประกอบวิชา ขั้นตอนที่ห้า ติดตามการประกาศผลสอบ คุณสมบัติของผู้สมัคร ผู้สมัครในทุกหลักสูตรของ dou ต้องมีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สำหรับหลักสูตรปริญญาตรี ผู้สมัครต้องสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่าขึ้นไป
ถ้าท่านใดสนใจศึกษาธรรมะอย่างเป็นระบบ และง่ายต่อการทำความเข้าใจ สามารถสมัครเรียนได้ที่ชมรมประสานงาน dou หรือเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท dou ดอท ยู เอส ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ dou for You แล้ว กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เชิญมาเรียนรู้พุทธศาสตร์ ความจริงที่ไม่อาจหาที่ไหน เรียนรู้คุณค่าพระรัตนตรัย ทำสมาธิ น้อมใจเข้ากลางกาย